สวัสดีครับ วันนี้จะมา บอกวิธีลบสายพานไทม์มิ่ง ของรถตู้เครื่อง สามพัน นะครับ หนึ่ง KD นะครับ หนึ่ง KD ขั้นตอนแรกนะครับ นี่ครับ มันจะมีปุ่ม ปุ่มซ้ายกับปุ่มขวานะครับ กดปุ่มขวานะครับ เปิดกุญแจก่อนนะครับ อันแรก เปิดกุญแจ ไป on นะครับ กดตัวนี้ครับ กดหา trip B นะครับ อันนี้ trip A trip B แล้วกด แช่เข้าไปครับ นับหนึ่งถึงห้านะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วปิดกุญแจ off หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วเปิด on หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ทีเบลจะกระพริบครับ แล้วกดแล้วปล่อยนะครับ เห็นไหม จะเป็นเลขสิบห้านะครับ หนึ่งคือหนึ่งหมื่นโล สองหมื่นโล สามหมื่นโล สี่หมื่นโล ห้าหมื่นโล หนึ่งโลจนคันนี้จะตั้งประมาณสิบห้านะครับ แสนห้าครับ ครับ ถ้าได้แสนห้าปุ๊บ ให้กดแช่ครับ กดแช่ปุ๊บ มันก็ ไฟสายพานไทมิ่งจะจะดับนะครับ ครับ ดับแล้วครับ